พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ต่อพสกนิกรของพระองค์ และหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ คือมูลนิธิพระดาบส โรงเรียนพระดาบส แสงทอง ทอแสงสู่พื้นดิน เพื่อสร้างโอกาสแก่ผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา ผู้ยากไร้ ได้เรียนรู้การงานอาชีพ ควบคู่ไปกับคุณงามความดี ในปีพุทธศักราช 2518 โดยผ่านการวิเคราะห์วิจัย ยาวนานถึง 14 ปี
ปีพุทธศักราช 2565 วิทยาลัยการอาชีพนาแก สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้รับนโยบายจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ให้ดำเนินโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส ภายใต้การบริหารงานโดย ว่าที่ร้อยตรีพงษ์อนันต์เปลี่ยนเอก ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพนาแก นายสุภชัยโพสี นายวิสิตศักดิ์แสนโสม รองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพนาแก พร้อมทั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการ ซึ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างและปรับปรุงสิ่งปลูกสร้าง ได้แก่ อาคารโรงอาหาร อาคารหอพัก และอาคารจัดการเรียนการสอนแก่ผู้เรียน ตามโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ โดยเปิดโอกาสให้กับประชาชนและเยาวชน ที่ขาดโอกาสทางการศึกษา อายุระหว่าง 18 ถึง 35 ปี เปิดทำการเรียนการสอนในปีพุทธศักราช 2566 หลักสูตรระยะเวลา 1 ปี โดย 5 เดือนแรก ผู้เรียนจะได้รับการฝึกอาชีพพื้นฐาน 10 อาชีพพื้นฐาน ประกอบด้วย 1. งานฝึกฝีมืองานตะไบ 2. งานช่างยนต์เบนซิน 3. งานช่างยนต์ดีเซล 4. งานช่างเชื่อม 5. งานช่างไฟฟ้า 6. งานช่างอิเล็กทรอนิกส์ 7. งานช่างไม้ 8. งานช่างปูน 9. งานเขียนแบบ 10. งานนิวเมติกและไฮดรอลิก และ 11. งานพื้นฐานเกษตรพอเพียง 3 เดือนถัดมา ผู้เรียนจะต้องเลือกหลักสูตรเพื่อฝึกประสบการณ์อาชีพเชิงลึก โดยเน้นการฝึกทักษะอย่างเข้มข้น ตามที่ตนเองถนัด อีก 4 เดือนถัดมา ผู้เรียนจะได้รับการฝึกอาชีพในสถานประกอบการจริง และเดือนสุดท้าย ผู้เรียนจะได้รับการพัฒนาทักษะการใช้ชีวิต และเข้ารับการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน โดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 41 นครพนม นอกจากการฝึกอาชีพแล้ว ผู้ฝึกอาชีพจะต้องฝึกระเบียบวินัย ตั้งแต่ตื่นเช้าจนถึงเข้านอน ต้องทำกิจวัตรประจำวัน โดยเริ่มตั้งต้นตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกา มีการเก็บที่นอน การออกกำลังกาย การประกอบอาหาร การรับประทานอาหารในเวลา 7 นาฬิกา การเข้าแถวเคารพธงชาติเวลา 8 นาฬิกา และเข้าเรียนตามฐานฝึกอาชีพแบบบล็อกคลอสตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที หลังเลิกเรียนผู้ฝึกอาชีพจะต้องเรียนรู้ทักษะชีวิต การทำเกษตรพอเพียง และงานที่มอบหมาย เวลา 20 นาฬิกาผู้ฝึกเตรียมตัวสวดมนต์ เวลา 21 นาฬิกาทบทวนบทเรียน และเข้านอนในเวลา 21 นาฬิกา 30 นาที โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส เป็นการสร้างช่างฝีมือระดับคุณภาพ มีงานทำ มีรายได้ เป็นคนดีของสังคม เป็นที่พึ่งของครอบครัว สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้สังคม ชุมชน และประเทศชาติอย่างเข้มแข็ง วิทยาลัยการอาชีพนาแก ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะรักษา พัฒนา โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสให้มีคุณภาพ ร่วมสร้างศรัทธาและความเชื่อมั่น สร้างคุณภาพของผู้เรียนทางด้านอาชีพ และความดีงาม ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยความจงรักภักดี สืบต่อไป